รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับพวก บอลที่ผ่านมานะครับ ที่เราเตะกับมาเล เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ กับฟุตบอลทีมชาติไทยณตอนนี้ แต่ผมว่า เริ่มแบบ รั่วๆยังไงไม่รู้นะครับ พิมพ์ความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแปดปีแล้วนะครับ ที่แบบทีมชาติไทยนี่แบบว่าไม่เคยแบบ ชนะมาเลเลยนะครับ ครั้งแรกก็ แพ้มาเล สามสอง ต่อไปก็ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไทยก็มาเสมอ สองสอง มาเลชนะ สองหนึ่ง แล้วก็มาเลชนะ หนึ่งศูนย์ ครั้งนี้ก็ หนึ่งหนึ่ง แต่แพ้จุดโทษนะครับ ก็ คิดว่า เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนที่จะฟังฝากไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไป ฝากกดติดตาม subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาเรื่องเล่าต่างๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมอยากจะบอกว่าครึ่งแรกนี่แบบโอ้โห โค้ชมาโน่ของเรานี่จัดทีมชาติแบบ รั่วมากเลยนะครับ ให้แบบคนไปเล่นไม่ตรงตามตำแหน่งและแบบคนไหนที่คงจะเป็นตัวจริง แล้วก็ให้ไป บี้กับมาเลก็กลับแบบว่าไม่เอาลงนะครับ ผมเลยอยากจะบอกว่า ตราบใดถ้าเกิดฟุตบอลไทยไม่มีโค้ชกองหน้า มันจะเป็นแบบนี้ครับ ตลอดชีวิตในทุกรุ่นอายุนะครับ ที่อย่าง โค้ชตุ๊ดบอกอะไรนะครับ คุณไม่เคยเอากองหน้าประสบการณ์เยอะๆที่แบบนักฟุตบอลที่มีประสบการณ์ในการเล่นของกองหน้าเอาไปเป็นสตาฟโค้ชในทีมชาตินะครับ พัฒนากองหน้าสำหรับผมก็จะมีมุ้ยนะครับเดี๋ยวนี้หมดมุ้ยไปก็ต้องหาทีมกองหน้ามาพัฒนาทีมชาติไทยนะครับ และโดยส่วนตัวในสโมในในสโมสรของทีมชาติไทยก็ ไม่ค่อยเอากองหน้าที่เป็นคนไทยไปลงเล่นเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นกองหน้าชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย ลองคิดดูนะครับ และทีมชาติไทยจะมีกองหน้าที่แบบตัวจี๊ดตัวเก่งๆ ได้ไง อยากให้ลองทบทวนดูนะครับ อย่างกับที่เขาบอกกันมานะครับ ผมข้างสนามเห็นมีแต่คนที่แบบเป็นกองหน้า คนที่ไม่ใช่แบบเป็นอดีตนักเตะ ทีมชาตินะครับ คนที่แบบไม่รู้ทางด้านศาสตร์ฟุตบอลแบบนี้นะครับ แต่ไปนั่งอยู่ตรงนั้น การเพิ่มโค้ชกองหน้า ซึ่งผมรณรงค์มากเลยนะครับ สองสาม ปี แต่ก็ยังไม่พบไม่มีใครฟังเลยนะครับ อนุญาตเรียนสมาคมครับ ขอความกรุณาครับ เอาโค้ชกองหน้าครับไปช่วยเถอะครับ ผมว่ามันจะมีสักกี่สักกี่ตังเองครับ แต่ผมว่าความคิดของคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนก็ตำนานศูนย์หน้าทีมชาติไทยก็เป็นความคิดเห็นที่ดีนะครับ และที่ผมอยาก เสริมเติมไปอีกนิดนึงคือแบบว่าหาเทคนิคแบบว่าคนที่เขาแบบดูแลเกี่ยวกับศักยภาพของนักฟุตบอลไทยนะครับเพราะดูครึ่งแรกเห็นฟุตบอลไทยได้แบบโอ้โห สู้เขาไม่ได้เลยความเหนียวบึบเขาดิความเหนียวหนึบของการเก็บบอลหรือการแบบว่าไล่บอลหรือการอะไรไม่ค่อยฟิตสู้มาเลยไม่ได้สักสักตรงเลยนะครับน่าต้องปรับปรุงกันหน่อยนะครับผมว่านะ ก่อนที่ทีมชาติไทยจะแย่ไปกว่านี้ครับผมแนะนำเลยนะเอาโค้ชกองหน้าโค้ชกองกลางโค้ชกองหลังเข้าไปคุมทีมเลยอัดเข้าไปสองสามคนเลย ให้เป็นสตาฟโค้ชเลยฝึกสอนนักฟุตบอลไปเลยก่อนที่ประเทศไทย ที่เคยเป็นอันดับหนึ่งจะลงมาเป็นอันดับ ท้ายตารางนะครับ ฝากคลิปด้วยครับและแฟนบอลชาวไทยทุกคนจำคำพูดนี้ได้ดีครับกับคำพูดที่บอกว่า ผมอายเนี่ยครับไปดูกัน
ไปแบบเนี้ย ไม่เป็นไรนะครับเป็นแชมป์ซูซูกิ เป็นแชมป์ซีเกม ไประดับเอเชียก็แพ้ที สี่ศูนย์ สามศูนย์ สองศูนย์ ไม่เป็นไร ครับ แต่สำหรับผม อายครับผมอายครับผมอายครับ
ผมอายครับ ผมอายครับ
อย่างว่านะครับ หาคนที่แบบว่ามีความรู้ความสามารถและเคยผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับฟุตบอลมาเป็นนายกสมาคมดีกว่าครับก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปเกินแก้นะครับแปดปีแล้วที่วงการฟุตบอลอยู่กับที่แต่วงการวอลเลย์บอลวงการต่างๆนานาไประดับโลกแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ยังไงก็อยากให้ปรับปรุงนะครับ ยังไงรายการนี้คือรายการใหม่ครับกับวิจารณ์ทอล์กทอล์กนะครับที่ช่อง พี พี ที Popular Channel ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อยากให้ผมวิจารณ์หรือพูดคุยอะไรก็สามารถบอกใต้คอมเมนต์เลยนะครับมือใหม่หัดวิจารณ์ยังไงก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใคร จะสู้จนชีพสลาย หวังพดุงแหลมทอง เราพี่น้องหญิงชาย อย่าให้ชาติสูญหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรือง ก็อย่าลืมขวนขวายเผลอตัวศึกมา เราจะพากันตาย จำไว้เถิดสหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใคร จะสู้จนชีพสลาย หวังพดุงแหลมทอง เราพี่น้องหญิงชาย อย่าให้ชาติสูญหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรือง ก็อย่าลืมขวนขวาย เผลอตัวศึกมา เราจะพากันตาย จำไว้เถิดสหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะ เราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใคร จะสู้จนชีพสลาย หวังพดุงแหลมทอง เราพี่น้องหญิงชาย อย่าให้ชาติสูญหาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลาย เราต้องเร่งขวนขวาย ตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรือง ก็อย่าลืม